สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านใหม่มัดย้อมนะคะ ติดต่อทาง Facebook ได้นะคะ วันนี้เราจะมาสอน ทำลายลักเก้นะคะ ลายที่2นะคะ ที่ทุกคนเรียกร้องมานะคะ หมุนหอยเหมือนเดิมค่ะ ลายหอยนะคะ มัดให้แน่นนะคะ ถ้าท่านใดนะคะ สนใจลายเสื้อทางร้านเรานะคะ ติดต่อทาง Facebook ได้เลยนะคะ Facebook ของใหม่มัดย้อมนะคะ มีหลายลายให้ลูกค้าเลือกเลยนะคะ มีราคาส่งนะคะ ติดต่อสอบถาม inbox มาได้นะคะ หยอดสีได้เลยนะคะ ตอนนี้ สีตามใจชอบนะคะ สีไหนก็ได้ที่ชอบ หยอดสีตามเส้นนะคะ อย่าให้เลยนะคะ สีม่วง สีเขียวนะคะ แล้วก็สีแดงค่ะ ก็สีเหลือง หยอดเป็นตัวหอยก่อนนะคะ
สู่สังเวียนอย่างพรรคประชากรไทยนำโดยนายสมัครสุนทรเวช ก็กระแสแรงกวาดที่นั่งในกรุงเทพไป 29 ที่นั่งจาก 32 ที่นั่ง และในจำนวน 3 ที่นั่งที่เหลือประชาธิปัตย์ได้
แล้วก็กลับด้านได้เลยค่ะ
การเลือกตั้งในปี 2535 ประชาธิปัตย์ได้สสกรุงเทพมหานครเพียง1คน คือนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ในขณะที่พรรคพลังธรรมพรรคใหม่ในขณะนั้นกวาดสสไปได้ 32 คนจาก
หยอดสีเหมือนเดิมค่ะทางด้านนี้
ยุครุ่งเรืองที่สุดยุคหนึ่งของประชาธิปัตย์คือยุคที่นายชวนหลีกภัยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 20
สีเขียว สีแดง สีเหลือง สีม่วงนะคะ มีสีสี
อย่างมาก ขณะเดียวกันในปี 2551 นายอภิสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 27 ของประเทศไทย หลังศาลสั่งยุบพรรคพลังประชาชนและพรรคร่วมรัฐบาล นายสมชายวงศ์สวัสดิ์
ถ้าใครอยากประหยัดนิดนึงก็ขวดน้ำตามที่เราทำเลยค่ะ
กลายเป็น
รียูสได้
น้อยที่สุดเพียง 44 ปีเท่านั้น วรลักษณ์ อิสรากุล ณ อยุธยา ไทย PBS รายงาน
ครับนี่ก็เป็นความรู้สึกช็อกกับความพ่ายแพ้ของพรรคการเมืองที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย แต่อีกด้านหนึ่งก็มีความรู้สึกช็อกแต่ว่าเป็นเชิงบวกเหมือนกันกับชัยชนะของพรรคการเมืองที่เป็นความหวังที่สุดของการเมืองไทยเหมือนกันการชนะวันนี้ครับอนาคตใหม่และวันนี้หัวหน้าพรรคคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจก็ออกมาพูดชัดเจนถึงเงื่อนไขหลักนะครับที่พรรค
ค่ะ
จะใช้ในการที่จะร่วมกับ
พอหยอดครบ4สีแล้วนะคะ
ตัวหัวหน้าพรรคเอง
เราก็จะมาลงสีดำนะคะ ให้มันเป็นแล็กเก้นะคะ
คะแนนเสียงชอบธรรมอยู่อันดับ 3 จากการลงสนามเลือกตั้งครั้งแรกนะคะติดตามที่จะเดินหน้าทำงานต่อไปอย่างไรได้บ้างนะคะจากคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจค่ะ
ที่พรรคเพื่อไทย
ลงไปเลยค่ะ ตามใจฉันไปเลยสีดำ
ประชาชนออกเสียงมาแล้วนะครับก็
บีบให้ทั่วนะคะ
ฝ่ายประชาธิปไตยปรากฏก็น่าจะเห็นว่าคะแนนเสียงเต็มกลุ่มเลยก็แสดงชัดว่าประชาชนเห็นชอบกับการผลักดันประเทศไทยให้กลับไปสู่การ ประชาธิปไตยนะถามว่าจะทำยังไงก็คงต้องทำควบคู่กันก็คือทำในสภาแล้วก็ทำนอกสภาก็คือรณรงค์ให้ประชาชนเห็นถึงความจำเป็นในการแก้ไขรัฐธรรมนูญอย่างต่อเนื่องพรรคอนาคตใหม่ไม่ได้ตั้งขึ้นมาเพื่อการเลือกตั้งเท่านั้นนะครับหลังจากการเลือกตั้งจบนะครับที่พรรคเข้ามาก็จะรณรงค์อย่างต่อเนื่องให้ประชาชนเห็นว่าทำไมต้องแก้รัฐธรรมนูญทำไมรัฐธรรมนูญจึงเป็นบล็อกที่สำคัญที่ทำให้ประเทศไทยเดินต่อไปข้างหน้าไม่ได้เราก็จะค่อยๆอธิบายกับประชาชน
ถ้าลงสีเสร็จแล้วนะคะ เราจะพักไว้ 8 ชั่วโมงนะคะ ถึงจะไปล้างได้ แต่นี้เราจะแกะให้ดูก่อนนะคะ
เรื่องสำคัญของเรา เรากังวลพรรคอื่นๆจะมองเห็นประเด็นนี้เหมือนกัน ก็ต้องบอกว่า เรื่องอื่นเราคงมีประเด็นเรื่องหนึ่งในการพูดคุยกัน นะแต่เรื่องที่เป็นประโยชน์กับเราของประชาชน ผมคิดว่าพรรคการเมืองเรามีหน้าที่นำเสนอ เราควรจะพูดว่าอะไรคือต้นตอของปัญหาในสังคมไทยจริงๆถ้าเราไม่กล้าพูดถ้าเรามัวแต่กลัวแล้วเราจะผลักดันสังคมไทยไปไกลไม่ได้ นะก็ต้องทำงานร่วมกัน ยืนหยัดมั่นคงและไกล จะเดินอย่างระมัดระวัง พรรคเราตั้งขึ้นมาไม่ใช่เพื่อตำแหน่ง ไม่ใช่เพื่อเก้าอี้ แต่เพื่อ
อันนี้คือลายแล็กเก้นะคะ
ผมถามว่าได้เก้าอี้
เป็นตัวหอยนะคะ แล้วก็เป็นแล็กเก้ค่ะ
ก็ฝากว่า
ค่ะ
เชื่อว่า
นี่ค่ะ
สิ่งต่างๆที่เราเสนอ
ดูได้เลย ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะ แล็กเก้สกาของเราค่ะ
เจตนาของเรา ผมก็ได้
ค่ะ อันนี้ก็หมุนหอยไว้เหมือนเดิมนะคะ ตัวที่2นะคะ ตัวนี้นะคะ เราจะทำเป็น2สีนะคะ
ประสบความสำเร็จ
ด้านละสีนะคะ
อินโดนีเซียติดตามรายงานจากคุณธนาธรโยธาสมุทร
ค่ะ บีบไปเลยนะคะ สีบีบไปทั่วนะคะ ตามใจฉันเหมือนเดิมค่ะ นี่จะเป็นสีแดงนะคะ
พร้อมเป็นนายกแต่พรรคจะไม่เสนอชื่อเพราะต้องการปลดล็อกข้อจำกัดการจัดตั้งรัฐบาล
สนใจนะคะ เสื้อราคาส่งนะคะ ที่เฟซใหม่มัดย้อมได้เลยนะคะ สีทางร้านเราเป็น สีย้อมเย็นนะคะ ไม่ตกนะคะ
อนาคตใหม่แถลงข่าววันนี้
รับประกันนะคะ
คณะกรรมการการเลือกตั้ง
ทางด้านนี้ก็จะเป็นสีดำนะคะ
อย่างไม่เป็นทางการ ประเมินว่าได้สสเขตและบัญชีรายชื่อเกิน 8และได้สสเขต
หยอดไปเลยค่ะ ด้านละสี
ยกเว้นภาคใต้ เฉพาะสสบัญชีรายชื่อพรรคอนาคตใหม่อาจได้ถึง50ที่
อ๋อ สีม่วงค่ะ
และพรรคใหม่
เมื่อกี้ดูผิด อันนี้สีม่วงนะคะ
ส่วนใหญ่เป็นคนรุ่นใหม่
ไม่ใช่สีดำ
เวทีทางการเมืองมาก่อน
สีม่วงกับสีแดง
ก้าวแรกทางการเมืองอนาคตใหม่เดินหน้าเรียกร้องพรรคที่ไม่สนับสนุนการสืบทอดอำนาจคสช.ร่วมมือปิดสวิตช์สว
ลงสีเสร็จนะคะ พักไว้ 8 ชั่วโมงนะคะ ค่อยล้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกลายหนึ่งนะคะ สวยอีกแบบ เนี่ยค่ะ จะเป็นม่วงแดงนะคะ กับด้านหลังดูด้วยค่ะ ค่ะ ค่ะ สนใจติดต่อทางร้านใหม่ Facebook ใหม่มัดย้อมได้เลยนะคะ ทาง Facebook นะคะ แม่ค้าก็จะตื่นเต้นนิดนึงค่ะ ขอบคุณค่ะ